มาเวตลาดตลาดแค้มท่างพี่น้องเลยแนคะ่น,นําค้องเลยเนดะ้หนังค้องกันข้าเจีาขายของธรรมศาสตร์อันนี้ปลาแหงปลาแหงหลายแยวปลาเป็นธงขายอปลานี่ก็มีปลาแก้วปลาแก้วสบายดีปลาหลายเนาะ ปลาอันนี้ตัวเท่าไรอันนี้ตัวใหญ่ตัวห้าสิบไปลาปลาอยงไปลาโจโอ้ปลาจ๊โอ้ปลาจกปลาโจกจะคือปลาปากไงเนาะอันนี้ชมปลาบอโอ้ชมปลาโจกอันนึงเท่าไรหมัดหนึ่งเลยสาวผัด โอมีแต oh. no? ่ป่าเนาะมีแต่มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยสิ้นแห่งป่าโอ้ป่าเนี่ยโตข้งใหญ่งลยสืบสมปะโดกินลองบึงอ่ามีแต่ป่าเลยพี่น้องสิ้นต่อสม แค่นำคล้องเลยนะพอโบอึดปลาเนาะแต่พอโบอึดปลาอยู่แค่นำคล้องเลยนี่นะปลาขึ้นมาจนนำคล้องกับมาเฮ็ดแหงเลย อันนี้น้ำคลองกันภาคเมืองนั้นประเทศไทยเหรอเรียกว่าประเทศไทยเหเนาะอ้อมีแต่ป่าสิน้นสิ้นตอกสิ้นแห่งป่า ลูกไปลองป่าแห่งสมปาสมปาโดเขาแล่นว้ารถเหมืมนเหมดคนยางยังดี่เพิ่็จะแล่นว้ปลานี่ยนาะเพิ่จะหัวยลงเั็หน่อย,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 ยแค่นำคล้องเลยแค่นำคล้อง พอกขเจีบุอตปลาแล้วอยู่แคมนำคลองนั่นแหละนำคลองกันด้มันจะก่วงได้นนำคลองอยู่โอเคมาเตวียงปีนอ๋มอมาเวกายปากสั้นออกมาเนี่ยแหละเขาเจีขายาของ,ของสบายดี เอามาซลีเนาะมันเผาไก่ยังแนซาปแกสมายังอะนะเผาปลาตองปลาด้านกันบ้านยังบ้านพนาบ้านพนาไปไปทานี่เป็นกระดานหรบ้านยังบ้าชสกูแล้วลกระดานไยังไงไรซาลี ชลีต้มกัมี่ชีดิบก็มี่ทงไทยชลีชลีดิบนี่ยผมเ็นเาสามสิบเออโอ้มันเทานี่ครับเทานี่มาห้าอันนี้สี่สิเป็นสองโลสามโลเหนไหมครับมันละจักโลเลยหลายโลอยู่มัดเท่าไรน่มัดห้าสิบห้า่งย้อนสี่สเสี่สิบมันบ่แสบอะตัวั้นมันบ่แสบอ่ะ วอรซี่กับพี่อรี่ต่มป่ะต่มแล้ววยงแ่อะไรกมวยนักหน่อยอันอันนี้สลีขาวมีท่าสลีเหลืองสลีเหลืองเหลือตสลีเหลืองตัวนี้มั้ยไขมันสไลสลมันเศร้าอะเออเอาซ้มมานะ ไปเห็นสลีบอกเขาเยแต่ท่าแต่ท่าโอ้แ่ท่ไหนทายกระสือสลีสามม่านสามม่านไ้สามพัดบัตจะห้องม่านให้หองพัดม่าน

ยังก่บา้อห้องหองเมืองินสมหเมืองินขึ้นกับแขงแขงขมวนด้เนอะแขงขมวนลักซ้าวเมื่อก็้ืนกับแขงขมวนคือกันเนาะตกี้มันเป็นเมืองยังก่อนลักซ้าเมืองกันเมืองำเกิดเอออกเนิด บางียังสี่มันก็ขาดเยอะอยู่แคบขาดกึ้เด้จมเมื่อ เมืองทา่าแขกแรกที่อยากไของเมืองทา่าแขกเป็นชาวตติภีรเป็นชาเป็นอเรื่องเมืองทาง่าแขกแขงขมวน เครียดเครียดมิ mini, mini นิมินิเอสวีได้หนี่พี่นอ้องพอดีงามได้หนี่นะราคาเท่าไรวะโอ้คายู่ได้เนาะเป็นแต่พอดีอยู่ได้นี่นะซื้อแบบนี้แนละ้วบาทเท่ารถตำต,ำ,ตำไรมันกน็มันแรนบ่ได้ายบานเท่าจังรถชูงซำหนีโอเคอยู่ มินิแอชวีอ้ยห้ามอยู่เลยราคาเท่าไหร่ครคือกันกับขันนี้ให้ำกันห้ามเท่าไหร่มินิแอชวี ที่จะหาคนโอ้โอเคอยู่เลยเซลต์สเซลต์สพาวเวอร์ฟูลี่ฟูลี่พาวเวอร์ เขียนะรถเขียมันเนียนเอวมิดสกรีนคาบอยู่พอดีขี่เลน่นข้างในข้างหนา้าข้างหลังตังนังเนี่ยอ้ตังเหนือคาบแล้วกนะ็เป็นตะขีอยูะรถนี่นะเขียอยู่เนานะ okay, you know. ข้างหลังอโอ้โอมัเกิดก่วงอยู่เนาะข้างกนมันใส่เครื่องแต่ร้ายเกินนี้สามซีบีเอสปี่สองพันเจ้าสี่บอก Not bad.